สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The รีวิวบ้านๆครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าของนักบาสคนหนึ่งที่เป็น MVP เมื่อปีที่แล้ว เขาคนนั้นก็คือ giannis antetokounmpo
The 2019 Kia NBA Most Valuable Player goes to Giannis Antetokounmpo.
แล้วเจ้ารองเท้าที่เราว่าถึงนั้นก็คือ Zoom Freak 1 นี่ Zoom Freak 1 ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้ดูรอบๆตัว รองเท้าก่อนนะครับ นี่สัญลักษณ์เป็นสามเหลี่ยมพื้นรองเท้าเป็นประมาณนี้ เอาละมาเล่าประวัติก่อนนะครับ ว่าเจ้า Zoom Freak 1 นั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เป็นการร่วมมือผสมผสานในการออกแบบดีไซน์ด้วยยานิสนะครับ เป็นคนเลือกออกแบบดีไซน์เจ้าตัวนี้เอง รองเท้าบาสคู่นี้ยานิสอยากได้ความรู้สึกที่เหมือนกับรองเท้าของโคบี้ไบรอัน เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่ชื่นชอบโคบี้ไบรอันมากครับ เขาจึงอยากได้รองเท้าที่มีความเบาและดีดทำให้เขาสามารถเคลื่อนตัวได้คล่องแคล่วด้วยรองเท้าคู่นี้เขาได้ใส่ความเป็นตัวเองลงไปด้วย อย่างแรกก็คือนี่ครับ ที่พื้นรองเท้า กลัวไม่เห็นจะ zoom ให้ดู zoom ให้ดูกันนะครับ นี่ ตรงนี้ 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 เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้ มันจะเขียนว่า I am my father's legacy แปลว่าผมเป็นสมบัติของพ่อครับ ความหมายที่เขาบอกว่าเป็นสมบัติของพ่อ คือเขาเป็นลูกชายของพ่อครับ เขาต้องการจะสื่อว่าเขารักพ่อและรักครอบครัวครับ แล้วก็ต่อมาจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้เห็นที่ส้นเท้าครับ เดี๋ยว zoom ให้ดูปึ๊บเห็นไหม ที่ส้นเท้ามันจะมองยากนิดนึงนะ อ่ะเดี๋ยวเปิด แฟลชจากโทรศัพท์ช่วยอีกชั้นหนึ่ง นี่เห็นละเห็นไหม อันนี้เป็นภาษากรีกนะครับ ที่ผมไปเปิดใน Google Translate มา เขาก็พูดถึงการจากไปของคนในครอบครัวนะฮะ อาจจะเป็นพ่อของเขาก็ได้ครับ นะเป็นภาษากรีกนะครับลองดูครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมรองเท้าดีไซน์ก็เป็นประมาณนี้อ่ะสูบอกครับโอเค เรื่องดีไซน์ครับ ตีไปคะแนนนั้นเต็ม10ผมให้อยู่ที่8คะแนนครับ รองเท้าคู่นี้ผมรู้สึกว่าดีไซน์ที่มันโดดเด่นที่สุดเลยนะที่เคยเห็นก็คือนี่ เครื่องสัญหมายติ๊กถูกสัญลักษณ์ที่เป็นของ Nike นี่ติ๊กถูกเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ พื้นที่เป็นลาย กุหลาบ คล้ายๆของเดริกโรสในค่าย Adidas ครับ โอเค ก็รู้คะแนนเรื่องดีไซน์ไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามาพูดเรื่องการระบายอากาศครับ Visibility จะเป็นยังไงนั้นมาดูกันครับ ถ้าเราเห็นผ้านะครับเป็นผ้าตาข่ายถักครับ บางแล้วก็รูเยอะสามารถระบายอากาศได้ดีไม่ชื้นมากไม่อบด้วย กลิ่นก็ ประมาณหนึ่งครับก็ไม่ได้เหม็นมากเพราะว่าการระบายอากาศมันดีครับ ถ้างั้นผมขอให้คะแนนการระบายอากาศอยู่ที่9เต็ม10ระบายอากาศดีแต่ว่าไม่ถึงกับว่าเย็นสบายไม่ครับ ก็แค่ดีเฉยๆโอเคต่อมาครับ เรื่อง วัสดุและการ ทนทาน วัสดุนะครับของเจ้าตัวนี้ ด้วยความที่มันเป็นข้อมิด ไม่ใช่ข้อโลนะเป็นข้อมิดป้องกันการเซฟนิดนึง แต่ว่าวัสดุผมว่าทำมาโอเคเลยนะฮะทนทาน ใช้ได้ครับ อันนี้ก็ให้อยู่ที่9เต็ม10เรื่องวัสดุนะ ต่อมาเรื่อง traction ครับการยึดเกาะ นี่ที่พื้นรองเท้า traction การยึดเกาะของรุ่นนี้นั้นเป็นพื้น XDR ครับเพราะฉะนั้นทนปูนอย่างแน่นอน แต่ว่าจะมีจุดสังเกตอยู่แค่ตรงนี้ครับที่เป็นลายกุหลาบ ตัวนี้จะชอบไปไวกว่าตรงที่เป็นยางที่เป็นแบบ ก้างปลา ความทนทานจะต่างกันเห็นไหมครับ พื้นมันเริ่มไปแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ไปเลย เพราะฉะนั้นเรื่อง traction การยึดเกาะเวลาใส่เล่นพื้นปูนก็มีลื่นบ้างแต่ไม่ได้บ่อยมากครับ ให้ไปอยู่ที่8แล้วกันครับ8เต็ม10เรื่องการยึดเกาะ traction นะครับ และต่อมานะครับ เป็นเรื่อง cushioning คือการรองรับการกระแทกครับรองเท้าคู่นี้ บอกเลยว่าเหมือนโคบี้มาก เพราะว่าข้างหน้านั้น ไม่มีแอร์ เป็นโฟมไฟลอน แล้วส่วนข้างหลังเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ นี่จะเห็นได้ว่ามันนูน เห็นไหมฮะ นูนเป็นสี่เหลี่ยมก้อนใหญ่ๆ Double Stack เป็น Zoom Double Stack ครับ เป็น Zoom 2ชั้น ที่ไนกี้บอกว่าเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ เอา Zoom มาลองกัน2ชั้น เขาอยากจะรู้ว่ามีความเด้งดีดมากแค่ไหน แต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับ รู้สึกว่ามันแข็ง ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ข้างหน้าเนี่ย รู้สึกยังนิ่มกว่าข้างหลังเลย เพราะว่าข้างหลัง Zoom มันมี2อัน มันรู้สึกแข็งมาก ข้างหน้ามันจะรู้สึกนิ่มกว่า แต่ว่า Zoom ก็มันไม่ใช่ Zoom โฟมมันก็จะน้อยลง น้อยกว่า ทำให้รู้สึกแบบว่าคล่องตัวแต่ว่าไม่นิ่ม เอาง่ายๆ feel court ติดพื้นข้างหน้า เกือบจะติดพื้นเหมือนตัวโคบี้เลย แต่ข้างหลังแข็งไม่ดีด ไม่นุ่มด้วย ไม่น่าใส่มา <laughs> โอเค ผมก็ให้คะแนนไปแล้วนะครับ ว่าอยู่ที่ เรื่อง cushioning นะ ให้อยู่ที่7เต็ม10พอ มัน ไม่รู้สึกโอเคเท่าไหร่ นะ ส่วนต่อมา มาพูดเรื่อง safe ครับ เป็นข้อมิดก็ safe ระดับหนึ่งอะเนาะ แต่ว่าที่จะบอกต่อก็คือเชือกเนี่ย ที่มันให้ร้อยอย่างเงี้ย คือแบบ มีความ safe ระดับหนึ่งนะทำให้กระชับ แล้วก็มี outrigger เล็กๆ นิดนึง ออกมานิดเดียว outrigger ก็ safe ในระดับหนึ่งครับ ตรงข้อเท้าข้างในก็จะมีแบบบุกนุ่ม ให้มันติดกับกระชับข้อเท้าเราก็ ผมให้เรื่อง safe อยู่ที่8ครับ เรื่อง safe นะ ต่อมาเรื่องไซส์ครับ ตัวนี้ ใครใส่เบอร์ไหน หรือว่าตรงกับเบอร์นางยางคู่ไหน ต้องเพิ่มไป 0.5 ครับ เพราะว่า รู้สึกว่าคู่นี้มันจะบีบข้างหลังครับเนี่ย ตรงนี้มันจะบีบนิดนึง แต่ข้างหน้ามันจะกว้างนะ แต่ข้างหลังมันจะบีบนิดนึง ก็เลยอยากให้เผื่อ 0.5 บางคนอาจจะใส่ได้พอดีก็ได้ แล้วแต่ครับ ต้องไปลองดูครับ โดยรวมนะฮะ เจ้ารองเท้าคู่นี้ทำออกมาได้ดีนะครับ ใครที่ชอบโคบี้อาจจะชอบรองเท้าคู่นี้ด้วย แต่ต้องมีแต่นะ ผมว่าถ้าคนที่น้ำหนักเยอะ Zoom Air ข้างหลังอาจจะรู้สึกได้ นะ เพราะตัวผมน้ำหนักแค่ 64 ก็เลยจับความรู้สึกว่ามันนุ่มเด้งไหมดีดไหมมันไม่รู้สึก รู้สึกว่าแข็งอย่างเดียว แต่คนน้ำหนักเยอะอาจจะชอบ เพราะยานิสเป็นคนตัวสูงใหญ่ใช่ไหมน้ำหนักเขาอาจจะเยอะเขาอาจจะชอบก็ได้ แล้วแต่คน โดยรวมคะแนนทั้งหมด ผมให้เจ้าตัวนี้อยู่ที่ 8 คะแนนครับ ชอบเรื่องดีไซน์ครับ กับเรื่องความเบา เบาแบบเบามาก เบาจริงๆ เบาฟุบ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 นะ เบามาก กับดีไซน์ที่แปลกประหลาดครับ ที่แบบไม่เคยมีรองเท้าไนกี้คู่ไหนทำแบบนี้รองเท้าบาสนะ ก็เลยชอบครับให้อยู่ที่ 8 เอาละครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ การรีวิวรองเท้า Zoom Freak ของ MVP ปีที่แล้ว giannis antetokounmpo แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้รีวิวรองเท้าคู่ไหนอีก ก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ลาไปพร้อมกับน้องไดโนเสาร์กับเจ้าโตโตโร่นี่มีพ็อปประกอบฉากเยอะวันนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย